คู่รักต่างวัยทุบบ้านเก่าทิ้งสร้างใหม่ 30 ล้านลุ้นข่าวดีปีนี้จะมีลูกเพอแป๊บๆชีวิตคู่สามีภรรยาระหว่างหนุ่มโดมปกรณ์ลัมกับนักร้องสาวเมทัลสุขขาวก็ครองรักกันเข้าปีที่ 4 แล้วล่ะค่ะแน่นอนว่าหลายคนก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องทายาทตัวน้อยออกมาวิ่งเล่นสักทีซึ่งทั้งคู่ตอนนี้ก็ต่างโฟกัสกับการทำงานทำธุรกิจอีกหนึ่งสิ่งที่กำลังโฟกัสก็คือการสร้างบ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นหลังได้ทุบบ้านเก่าทิ้งไปซึ่งงบบานปลายไปกว่า 30 ล้านแล้วเพื่อจะได้พื้นที่ไว้รอสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดหนุ่มโดมก็ได้อัปเดตบ้านหลังใหม่ให้ได้ติดตามกันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุว่าวันนี้เข้ามาดูจุดติดแอร์ที่บ้านแล้วเหนื่อยใจทั้งเพดานสูงกระจกหน้าต่างเต็มบ้านไปหมดช่วยแนะนำกันหน่อยครับว่าแอร์ยี่ห้อไหนดีอึดทนเย็นสู้อากาศเมืองไทย #โดมเมทัลบ้านใหม่คาดว่าปีนี้แฟนๆจะได้เห็นบ้านหลังใหม่ของคู่รักโดมเมทัลกันแน่นอน